สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ คลิปนี้มารีวิวอุปกรณ์ดีๆที่ต้องใช้เกี่ยวกับงานสีนะครับ ก็คือการเคลือบสีนั่นแหละ ให้เพื่อนดูนี่ Mequiar ชื่อนี้ในตลาดผมว่ารู้จักกันดีนะครับ ผมก็ไปซื้อมาจาก Shopee Lazada นี่แหละนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Mequiar Gold Class Carnauba นะครับ เป็นแว็ก นะครับ ก็จริงๆ พวกน้ำยาเคลือบสีเนี่ย ถามว่าจำเป็นต่อการดูแลรักษาผิวสีรถไหมก็บอกเลยว่าจำเป็นครับ ต่อให้มีการเคลือบแก้วมาแล้วก็ควรต้องมีการ maintenance เหมือนกันนะครับสำหรับผมเนี่ยก่อนหน้านี้เคยใช้ทั้งที่เป็นพวกซิลิโคน ใช้เทฟลอน ใช้ หลาย ๆ ตัวน้ำยาอะไรมาแล้วเนี่ย ถ้าถามถึงหาความฉ่ำนะ ผมบอกเลยนะครับว่าคานูบ้าคือฉ่ำโคตรโคตร ฉ่ำสุดแล้วถ้าอยากได้ความมันเงาวาวแวววับอะไรเงี้ยคานูบ้าคือที่สุดครับ ถ้าเป็นตัวอื่นๆเนี่ยผมว่ามันก็ยังไม่ค่อยเงาเท่าไหร่เพียงแต่ว่าคานูบ้ามันมีข้อเสียก็คือ มันถูกชะล้างออกง่ายนะแบบว่าอาจจะผ่านฝนแค่ครั้งเดียวมันก็หายไปหมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าการดูแลรักษารถเพื่อให้เกิดความเงางามเนี่ยคานูบ้าถือว่าสุดจริงครับ ผมก็เลยเลือกซื้อของตัว Mequiar จริงๆมันมีหลายยี่ห้อนะแล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมใช้ผ้าของตัว Mequiar นะครับซึ่งบางคนบอกว่า ไปใช้พวกผ้าไมโครไฟเบอร์ธรรมดาทั่วไปก็ได้มั้งไม่จำเป็นต้องซื้อตัว Mequiar เพราะว่าผืนนี้ ผืนเดียวเลยนะสามร้อยกว่าบาท แพงไหมก็ ถ้าถามผมนะ อายุการใช้งานเนี่ยพอสามร้อยกว่าบาทมันไม่แพงเพื่อนมองบอกอ้าวไม่แพงจริงเหรอผมให้เพื่อนดู ผืนนี้ผมซื้อมาเป็นสิบปีแล้ว สภาพแม่งเหมือนผ้าคีริ้วเลย ดูดิ เหมือนผ้าคีริ้วเลย แต่ทุกวันนี้ยังใช้งานได้ดีก็คือสามารถเอามาเช็ดคราบแว็กได้ดีกว่าผืนผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ซื้อขายกันทำท้องตลาดทั่วไป ฉะนั้นถ้าถามผมว่าอายุการใช้งานเป็นสิบปีแล้วยังใช้งานได้แบบนี้อยู่ ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าเกินมูลค่าตัวมันไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งที่มันดีคืออะไรก็คือตัวผ้าสังเกตดูนะ เป็นสิบปีมาแล้วนะ ผ้าขอบ ยังไม่เสียหายเลยนะ เห็นไหม เห็นไหมดูสิ ยังโอเคอยู่เลยนะ ผ้ามันไม่มีกุ้น ถ้าเป็นผ้าทั่วๆไปมันจะมีกุ้นให้เวลาไปเช็ดผิวสีรถเนี่ยมันจะเจอปัญหาว่าสร้างริ้วรอยให้กับตัวรถนะครับ อ่ะให้เพื่อนๆดูก่อนก่อนจะไปดูตัวน้ำยาขัดนะ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูไม่ใช่น้ำยาขัดน้ำยาเคลือบนะครับ ข้อดีของไมโครไฟเบอร์ตัวนี้ไม่ใช่ไมโครไฟเบอร์เป็นผ้า เออเป็นไมโครไฟเบอร์นั่นแหละเป็นผ้าของทางฝั่งของ Mequiar ก็คือตัวนี้ มันสามารถเช็ดคราบแว็กออกได้ง่าย เพื่อนๆอาจจะเคยซื้อพวกผ้าไมโครไฟเบอร์ที่แบบว่าราคาไม่แพงมาด้วยความเขียมไง เวลาเช็ดตัวคราบแว็กอ่ะมันเช็ดไม่ออก เช็ดหลายรอบยิ่งเช็ดยิ่งหมองเคยเจอไหมผ้าประเภทนี้ ตัวนี้บอกเลยครับทีเดียวสะอาดเอี่ยม เจ๋งจริงเจ๋งจริงเนี่ยนี่คือโครงสร้างที่เขาถ่ายภาพแบบ macro เข้าไปใกล้ๆให้เราเห็นว่ามันสามารถที่จะปาดเอาคราบแว็กออกไปได้สะอาดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผืนหนึ่งสามร้อยกว่าบาท นะครับเนี่ยก็แบบเดียวกับที่ผมใช้เมื่อกี้แหละแต่ว่าผืนนี้อาจจะเล็กกว่า เห็นไหมมันเล็กกว่า ประมาณ สี่สิบคูณสี่สิบ เซนตัวที่ผมใช้ก่อนหน้านี้รู้สึกเป็น สี่สิบคูณหกสิบ มั้งหรือ สี่สิบคูณแปดสิบ ผมจำไม่ได้ละนะครับ ประมาณนี้หน้าตาแบบนี้เลยเห็นไหม ถามว่าเช็ดคราบแว็กได้ดีแค่ไหนเดี๋ยวผมลองให้ดูผมบอกเลยว่ามันดีกว่าแน่นอนนะครับนี่คือผ้าไมโครไฟเบอร์ของ Mequiar อีกอันหนึ่งก็คือตัวนี้ Carnauba เมื่อกี้ที่ผมบอกตัวนี้เป็น Carnauba Plus นะครับ Premium Press Wax ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย มาดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง นะแกะดูดีกว่า ส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะให้ฟองน้ำมาด้วยถ้าเป็นลักษณะของพวกเกรดดีๆหน่อยก็จะแถมฟองน้ำมาด้วยในตัว ใช้ในการที่เราไปขัดวนที่ผิวสีรถนะครับมาดูกัน อ่ะประมาณนี้ บางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ยมันแพงไปหรือเปล่าแค่สิบเอ็ดออนนี่สิบเอ็ดออนนะ สิบเอ็ดออนนี่คือใช้กันยันทั้งปีแล้วนะผมบอกเลยนะแล้วถ้ารถไม่ใหญ่นะว่าเพียบแบบรถไม่ได้คันใหญ่มากนะ สองปีไม่รู้หมดเปล่านะอืมเอาจริงๆเพราะเวลาเราลงลงแว็กเนี่ยเขาไม่ได้ลงแบบว่าแบบอือปาดจะเต็มที่เลยนะเขาลงบางๆครับบอกไว้ก่อน นะครับนี่หน้าตามันประมาณนี้แพคเกจจิ้งมัน อ่าบิดออกมาเปิดดูเนื้อครีมข้างในประมาณนี้ ข้างในเนี่ย ให้ฟองน้ำมาด้วยเห็นไหม เราก็เอาฟองน้ำออกมาฟองน้ำก็จริงๆฟองน้ำพวกนี้ก็ซื้อซื้อของ Mequiar ก็มีราคาพอสมควรเหมือนกันนะนี่ข้างในประมาณนี้ นี่โลโก้ Mequiar เนื้อฟองน้ำก็ ผิวสัมผัสดีครับแล้วแน่นอนราคามันไม่ได้ถูกอะเนาะ เพื่อเก็บพวกน้ำยงน้ำยาไว้ในนี้เวลาที่เราไปลงแว็กนะครับเนื้อมันก็จะเนียน นะไม่เหมือนพวกฟองน้ำทั่วๆไปนะบอกไว้ก่อนนะ อ่ะเดี๋ยวไปลงที่ผิวสีของตัว รถกันแต่ว่าผมไม่ได้ใช้รถนะผมจะใช้หมวกกันน็อกนี่ตัวนี้ ของ Shark นะครับที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นี่ Shark ตัวนี้ เป็นรุ่นที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ ก็ถือว่าคุ้มนะ ความหมองมันก็เริ่มมาแล้วเหมือนกันนะครับไม่ไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรด้วยนะ เดี๋ยวมาลองลงน้ำยากันว่าเป็นยังไงดีกว่าป่ะ อ่ะลงน้ำยากันครับผมก็แค่ปัดปาดนิดหน่อยเท่านั้นเองเห็นไหมไม่ได้เยอะนะ ลงทีละส่วนไปเรื่อยๆครับ นะแล้วเราก็หมุนวน บางๆนี่แหละไม่ได้ใช้เยอะหรอกหมวกผมทำความสะอาดมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือเช็ดมาแล้ว คือถ้าใครบางคนกลัวที่จะเกิดพวกคราบไม่ใช่คราบเดี๋ยวเกิดพวกรอยขนแมวเนี่ยเพราะฉะนั้นหมวกกันน็อกอาจจะต้องเช็ดมาก่อนหรือว่ารถที่อยากจะเคลือบก็คือต้องทำการล้างรถให้สะอาดก่อนนะครับมันจะได้แบบว่าไม่มีพวกเศษทรายเศษฝุ่นเพราะไม่อย่างนั้นเวลาที่เรา มาลงแว็กเคลือบเข้าไปก็เท่ากับเราเคลือบตัวฝุ่นเข้าไปในตัวรถด้วยนะครับแล้วก็เวลาที่เราขัดเช็ดอะไรพวกนี้มันจะทำให้เกิดริ้วรอยนะเพราะว่าฝุ่นนั่นเองมันก็เหมือนกระดาษทรายนะครับ จริงๆเวลาที่เราจะลงเคลือบอะไรพวกนี้ถ้าแบบจริงจังซีเรียสมากๆเนี่ยเขาจะมีการลงดินน้ำมัน นะครับที่ผิวสีด้วยนะครับของตัวรถยนต์ บางคนบอกเอ้าดินน้ำมันผมบอกก่อนดินน้ำมันไม่ใช่ดินน้ำมันที่แบบมันเป็นดินน้ำมันที่เราเอามาที่เด็กๆเขาปั้นเล่นกันนะมันเป็นดินน้ำมันสำหรับใช้ในการเตรียมสภาพผิวของการเคลือบสีนะครับเป็นของรถยนต์โดยเฉพาะนะ ไปลอง search ดูได้พวกดินน้ำมัน สาม เอ็ม นะครับหรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมันจะมีพวกแผ่น ดินน้ำมันแบบสำเร็จรูปที่ไม่ใช่เป็นดินน้ำมันจริงๆอ่ะ นะหน้าตามันก็จะเหมือนเป็นแผ่น เป็นยางๆใช้ในการดึงพวกคราบสกปรกออกตอนนี้ก็จะใช้สะดวกกว่า พวกดินน้ำมันที่เราต้องมานั่งปั้นขึ้นทรง นะครับ เวลาที่จะใช้ดินน้ำมันก็จะต้องมีการใช้พวกน้ำยาในการลงพื้นผิว เพื่อจะให้ดินน้ำมันมันเวลาเราเราไปดึงพวกคราบสกปรกออกมันลื่นๆเพราะว่าเอาดินน้ำมันธรรมดาไปลูบมันจะฝืดครับ นั่นแหละลักษณะก็จะเป็นประมาณนั้นอ่ะเนี่ยผมลงบางๆแค่นี้เองเห็นไหม เห็นไหมแทบจะไม่ออกเลยทำออกไปนิดเดียวเพราะผมบอกไงว่าใช้ได้นานมากๆก็อยู่ที่ว่าเรา ลงหนาบางแค่ไหนผมบอกเลยว่าแค่นี้ก็เหลือแล้วเดี๋ยวรอให้ แว็กมันเซ็ตตัวหน่อยสักสิบนาทีแล้วว่ากันครับ มาดูกันต่อครับว่า มันเงาแค่ไหนอันนี้คือยังไม่ได้เช็ดนะครับเราจะรู้ได้ไงนะว่าน้ำยามันเซ็ตตัวได้แล้วนะครับก็คือตรงที่มันหมองๆเนี่ยพอเรามือป้ายไปแล้วมัน เห็นเลยว่ามันเงาขึ้นมาเป็นเนื้อแบบที่เราปาดเลยอันนี้ก็คือน้ำยาเซ็ตตัวแล้วนะครับ ผมเอาใช้ผ้าของไมโครไฟเบอร์ของ Mequiar เช็ดให้ดูแล้วกัน นะครับนี่เช็ดที่เดียวเลย มันไม่เหมือนไมโครไฟเบอร์ที่เราซื้อในท้องตลาดนะผืนสามสิบบาทอะไรเงี้ยไม่ work หรอกครับเอาจริงๆมาเช็ดสีรถ ใช้ของมันโดยตรงเนี่ยโอเคกว่า มันไม่มีขอบเป็นกุ้นที่เขาเย็บขอบมาด้วยเวลาเช็ดสีรถมันก็จะไม่เกิดรอยขนแมว เงาไหมเนี่ยเช็ดทีเดียว นะ เช็ดง่ายๆด้วยเช็ดออกง่ายด้วยเพราะจะเป็นพวกผ้าไมโครไฟเบอร์ที่ซื้อกันผืนละสามสิบบาทหรือสามผืนร้อยอะไรเงี้ย บอกเลยว่ามันไม่ได้เช็ดดีเท่ากับพวกนี้ครับ เพื่อบางคนอาจจะเห็นแย้งเดี๋ยวผมบอกก่อนต้องลองซื้อมาดูแล้วจะรู้เลยว่ามันต่างจริงๆ ไม่อย่างนั้นพวก Mequiar หรือว่าผ้าแบบพวก หลายๆยี่ห้อที่เขาขายกันน่ะมันขายไม่ได้หรอกเอาจริงๆถูกไหม แสดงว่ามันมีมันมีรายละเอียดที่เป็นนัยยะมันไม่ได้แค่ว่ามีค่ากลไกทางการตลาดที่จะมาชาร์จราคาแพงอย่างเดียวเนื้อผ้ามันก็ดีด้วยแต่ผมไม่ได้หมายความว่าผ้าไมโครไฟเบอร์ในท้องตลาดบางตัวไม่ดีนะคือบางตัวก็อาจจะเขาเรียกว่าทำมาดีจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีการบวกค่าโฆษณาเข้าไปทำให้ราคาเนี่ยมันไม่แพง นะครับ พอแน่นอนน่ะ Mequiar มันต้องมีการบวกค่าโฆษณาอยู่แล้ว นะเพราะฉะนั้นมูลค่าสินค้ามันก็จะแพงขึ้นนะครับเป็นเรื่องธรรมดา กลไกทางการตลาดนี่ผมให้เพื่อนๆดูหลังจากเช็ดเสร็จแล้ว นี่เงาไหม เนี่ยดูจากเพลทพลาสติกตรงนี้ก็ได้นะ ของเดิมมันจะหมองๆอันนี้คือแบบเงาฉ่ำยิ่งสีดำนะบอกเลยนะสุด คานูบ้าเนี่ยเหมาะกับพวกรถสีเข้ม เพราะว่าเวลาที่เรา เคลือบแล้วเช็ดออกเนี่ยมันจะยิ่งเงามาก ถ้าเป็นพวกสีขาวอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในเรื่องของความความฉ่ำเงานะครับรถสีเข้ม ความฉ่ำความเงาของสีเนี่ยมันจะออกมาให้เราเห็นได้ชัดเจนมากๆ โดยเฉพาะรถที่เป็นสีดำเนี่ยผมบอกเลยว่าคุณใช้น้ำยาเคลือบตัวไหนก็แล้วแต่คานูบ้าผมถือว่าเจ๋งสุด เงาไหมโอ้โห เงามากเลยดู เห็นไหม <laughs> เออส่วนกลิ่นก็งั้นๆแหละ นะข้างหน้าไม่ได้เช็ดเลยนะเช็ดซะหน่อย ตัวชินกาด กัดคางนะครับ เช็ดให้ดู ปาดกันตรงนี้เห็นเห็นเนี่ยเนี่ยเงาไหม เห็นนะ โอ้เป็นไง สุดจริงบอกเลย นี่ครับลงน้ำยาเคลือบเรียบร้อยแล้ว Gold Class ของ Mequiar นะครับ นะของทองนั่นน่ะ ความเงาแบบเงาฉ่ำมาก ภาษาคนล้างรถขัดรถเขาเรียกว่า wet look เงาแบบฉ่ำเลยเนี่ยเห็นไหม ดูแต่ละส่วนเลยนี่เงาไหมแดงแบบ แดงฉ่ำสุด ฝนตกมานี่คือเซ็งเลยนะ <laughs> ดูความเงา เงาไหม เงาแบบ wet look เหมือน โลหะเลยแต่จริงๆพวกนี้คือพลาสติก นะครับปกติแล้วพลาสติกเนี่ย มันจะไม่เงา แบบ wet look สักเท่าไหร่นะครับน้ำยาตัวนี้คือแบบแม่สุดจริงดูเห็นไหม ให้ดู เงามาก เห็นไหม ให้ดู เงาแวบเห็นไหมเห็นพลาสติกสีดำไหมเงาแบบ wet look เงาฝุดๆครับดูเอาเอง นะ แจ่ม เงาปะล่ะ คุ้มไหมกับพันนิดๆประมาณพันสองอ่ะก็คุ้มแหละถ้าถามผมเพราะมันใช้ได้นานไม่ได้ใช้แป๊บเดียวหมดนะครับ บางทีแบบบางคนแบบเรียกอะไรใช้น้อยจนถ้ามาหมดอายุอ่ะคือแบบ เป็นไขไปเลยอะไรเงี้ยสี่ห้าปีอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ประมาณนั้นเพื่อนคนไหนสนใจนะว่าผมไปซื้อจากไหนผมทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างนะครับว่าผมไปซื้อจากที่ไหนก็ไปจัดหากันมาแล้วกันวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy หกสามเก้าห้า กับกับน้ำยาเคลือบสีรถที่เป็นคานูบ้าของ Mequiar กับตัวผ้าเช็ดรถไมโครไฟเบอร์ของ Mequiar นะครับ วันนี้ไปละขอบคุณครับสวัสดีครับ